ทำไมภาคซุปเปอร์มันอันเนี้ยฟรีว่ะ มาเล่นภาคอื่น
พรีเมียมมั้ง
ภาคซุปเปอร์ที่ฟรี
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
ไม่รู้มันต่างกันยังไง
วันนี้ครูจะมาสอนการตัดต่อคลิปวิดีโอนะคะ ก็จะไปสอนที่ วันนี้เราก็จะมาตัดต่อที่ KineMaster นะคะทุกคน นี่ค่ะ มาที่แอปนี้นะคะ นี่ค่ะ KineMaster นะคะ เราก็จะมาเลือกนะครับ ที่โปรเจกต์นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเลือกวิดีโอนะคะ ขนาด 16:9 นะ 16:9 16:9 เสร็จแล้วเราก็เลือกนี่ค่ะ แบบนี้ไหม เราก็เลือกภาพนะคะ เลือกภาพพาดหัวก่อน เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกนะคะ ติ๊กต่อ เดี๋ยวโอเคนะคะทุกคน เสร็จแล้วเดี๋ยวขอพรีวิวดูก่อนนะคะ
คอร์สออนไลน์ราคาแค่ 100 บาท จะสอนอะไรบ้าง วันนี้นะคะ การเริ่มต้นออนไลน์จะไม่ยากอีกต่อไป แล้วคุณก็ไม่ต้องเสียเงินมากมายในการเรียนรู้ค่ะ ตัวพิชเองนะคะ ขายออนไลน์มานะคะ 3 ปีเต็ม แล้วก็มียอดขายเนี่ย 1 ปีหลังเนี่ยถึง 40 กว่าล้านบาทนะคะ วันนี้สิ่งที่พี่จะมาสอนคุณก็คือ 1 เรื่องการปั้นเพจนะคะ ให้ผลิตเงิน หลายๆ คนสร้างเพจแต่ทำเงินไม่ได้ มีหลายเพจก็ไม่สำเร็จกับออนไลน์สักที วันนี้นะคะพี่จะเอาเคล็ดลับการสร้างเพจเงินล้านมาเฉลยบอกคุณในคอร์สนี้ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ หลายๆ คนโพสต์ไปแล้วไม่มีคนเข้าถึงนะคะ โพสต์ไปแล้วลูกค้าไม่เห็นเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าคุณใช้ภาพซ้ำๆใช้ภาพเก่าๆ หรือคุณแต่งภาพไม่น่าดึงดูดไม่น่าสนใจค่ะ วันที่2นะคะพี่จะมาสอนคุณแต่งภาพด้วยมือถือเครื่องเดียวแบบเรียกว่าเหมือนจ้าง เอเจนซี่หรือจ้างมืออาชีพมาแต่งให้เลยล่ะค่ะ แล้ววันที่ 3 นะคะ วันสุดท้ายพี่จะมาบอกคุณเรื่องการยิง ad โฆษณาผ่านมือถือเครื่องเดียวนะคะ หลายๆคนบอกว่าอยากทำออนไลน์แต่ไม่มีคอมนะคะ แล้วก็เรียกว่า ยังไม่มีคอมนะคะ แต่อยากทำออนไลน์จะยิง ad ได้ไหม พี่บอกเลยนะว่ามือถือเครื่องเดียวถ้าคุณรู้เทคนิคการยิง ad คุณก็เติบโตบนโลกออนไลน์ได้ค่ะ แล้วแถมฟรีนะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ แผนที่สู่ความสำเร็จบนออนไลน์ค่ะ พี่จะมาบอกคุณนะคะว่าทำยังไงให้คว้ารายได้กับออนไลน์ทำยังไงที่จะประสบความสำเร็จกับการขายออนไลน์ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ แค่100 บาท อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเลยก็ได้ค่ะ
เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่ตัดต่อไว้แล้วนะคะ ตัดต่อแล้ว เดี๋ยวนะคะทุกคน ขอออกไปใหม่ เดี๋ยวจะเข้าโปรเจกต์ใหม่นะคะ จะเลือกคลิปที่ยังไม่ได้ตัดต่อนะคะ ก็จะมา 16:9 เนาะ เสร็จแล้วเราก็ เข้ามาดูก่อนนะคะ จะขอเลือกที่ว่าอย่าง อ๋อ เจอแล้วเจอแล้ว หาภาพแป๊บนึงนะ หาภาพที่ว่าจะตัดต่อนะคะทุกคนเดี๋ยวนะแป๊บนึง PicsArt อันนี้มันวิดีโอเราตัดมาแล้ว เราก็สามารถเลือกได้ Export Export ดูอันนี้ก่อน โอ้ <laughs> อันนี้ก็ตัดต่อเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน นะคะ ดูสิ ขอดูก่อน
คอร์สออนไลน์ราคาแค่ 100 บาท จะสอนอะไรบ้าง วันนี้นะคะ การเริ่มต้นออนไลน์จะไม่ยากอีกต่อไป แล้วคุณก็ไม่ต้องเสียเงินมากมายในการเรียนรู้ค่ะ ตัวพิชเองนะคะ ขายออนไลน์มานะคะ 3 ปีเต็มแล้วก็มียอดขายเนี่ย 1 ปีหลังเนี่ยถึง 40 กว่าล้านบาทนะคะ วันนี้สิ่งที่พี่จะมาสอนคุณก็คือ 1 เรื่องการปั้นเพจนะคะ ให้ผลิตเงิน หลาย ๆ คนสร้างเพจแต่ทำเงินไม่ได้ มีหลายเพจก็ไม่สำเร็จกับออนไลน์สักที วันนี้นะคะพี่จะเอาเคล็ดลับการสร้างเพจเงินล้านมาเฉลยบอกคุณในคอร์สนี้ค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ หลาย ๆ คนโพสต์ไปแล้วไม่มีคนเข้าถึงนะคะ โพสต์ไปแล้วลูกค้าไม่เห็นเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าคุณใช้ภาพซ้ำๆใช้ภาพเก่าๆ หรือคุณแต่งภาพไม่น่าดึงดูดไม่น่าสนใจค่ะ วันที่2นะคะพี่จะมาสอนคุณแต่งภาพด้วยมือถือเครื่องเดียวแบบเรียกว่าเหมือนจ้างเอเจนซี่หรือจ้างมืออาชีพมาแต่งให้เลยล่ะค่ะ แล้ว
ไม่มีชื่อ อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว เข้ามาตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็กด อ้าว เมื่อกี้ทำไมมันขึ้นเยอะแยะ ทำไม เราก็จะเลือกที่ว่า กด Facebook อ๋อ เจอแล้ว เจอแล้ว ไม่ใช่ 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 ออกไปก่อนนะคะ เดี๋ยวดูที่ตรงนี้นะ มันก็ไม่มีอยู่ดีอ่ะ <laughs> มันก็ไม่มีอ่ะ PicsArt มันต้องมาที่ PicsArt ใช่ใช่ มาด้วย PicsArt นะคะทุกคน โอ้ เห็นไหม มันต้องมา PicsArt ก่อนอันดับแรกนะ เราก็งง ไหนลองดูนะคะทุกคน อันนี้ได้ไหม แป๊บ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกนะคะ อันนี้แน่นอนนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็มาเลือกอีกนะคะ มาที่ media มาเลือกวิดีโออีกนะคะ นี่ไงเจอแล้ว อันนี้ก็คือจะมาสอนตัดต่อ โอเคนะคะทุกคนได้แล้ว งงอยู่ตั้งนานเห็นไหม ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เรียบแล้วก็ติ๊กถูกไป ว้าว เห็นไหม เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้อความมาที่ media มาที่ layer นะ เสร็จแล้วก็มาที่ข้อความ เราก็จะเขียนว่า สร้าง 100 สร้าง100 ล้าน ด้วยเงิน 100 บาท เห็นไหม โอเคนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็มากดที่ตกลงนะคะ กดที่ตกลงค่ะ เห็นไหม อันนี้เราก็จะเอาข้อความไว้อยู่ ตรงนี้นะ เราจะให้มันตรงๆแค่ไหน ถ้าไม่ตรงก็ไม่สวยนะคะทุกคนค่ะ ขอเลื่อนๆหน่อย โอ้ ว้าวว้าว จะได้เรื่องไหมเนี่ย เดี๋ยวมาทำของเขาหลุดอีก อ้าว เห็นไหมล่ะว่าแล้วเชียว เราก็ใช้มือเรานี่แหละ เราก็ใช้มือนะคะ ขยับเขยื้อนให้ตรงๆหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็ เสร็จแล้วเราก็มาที่ ตัวหนังสือเลือกฟอนต์นะคะ เราจะเอาตัวไหน ภาษาไทย กดติ๊กถูกไป เดี๋ยวฟอนต์ ใส่เลือกสี ถูกแล้ว ถ้าเราจะ สี อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ สี ใช่ใช่ เราชอบสีอะไร แล้วก็ใส่สีเข้าไปนะคะ สีแดงไหม โอ้ เห็นไหม แจ่มเลย โอเคค่ะทุกคน แล้วก็ติ๊กถูกไป เห็นไหม ว้าว ชัดๆเลยทีเนี้ย <laughs> ชัดแจ๋วเลยนะทีเนี้ย เสร็จแล้วเราก็ เสร็จแล้วเราก็มาเลื่อนตัวหนังสือ อันนี้คือตัวหนังสือนะฮะ มองเห็นไหมนะ โอ้โห
อุ้ยไม่ติด200 บาท
นะคะทุกคน เราก็ใช้มือเราเลื่อนนะคะ เลื่อนเลื่อนจนสุด วิดีโอนี่แหละนะคะ นะเห็นไหมสุดแล้วเราถึงจะตัดได้ เห็นไหมนี่อันนี้ โอเคนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ดูใส่สีแล้วเพิ่มอีก
จะหมดแล้วอ่ะ
จริงเหรอ
สีขาวไหม
กดไม่ได้เลย
แดงกับขาว
เหนื่อยมาก
มันจะเป็นยังไง
พี่
อ้าวก็สีขาวเหมือนเดิม เอ๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคนคือยังไม่ค่อยเข้าใจสี
แม่ตัวอะไร
นายเล่นเกมการ์ดบ้างไหม
เป็นการอะไร ไม่เลย
พี่เล่นการ์ดอาวุธอยู่พี่ไม่ได้เข้ามา
สีอะไรเอ่ย
เพราะวันนี้พี่ลองเล่นอารีนา นี่พี่เคยใช้เด็กที่แพ้หมดเลย มีการ์ดอาวุธใหม่เพียบเลย มาจากไหนมันเก่า มีอยู่บางตัวที่มันก็เปลี่ยนไป ความสามารถการ์ดเปลี่ยนไป
อ๋อ อันนี้เขาจะเลื่อนสีได้ ใช่ไหม เออ ดูสีแดงกับขาว เป็นยังไง
อยากเขาว่าแพทหน้าการเล่นทีวี
ดูสีเขาจะเป็นสีไง โอ้ย มองไม่เห็น
สุ่มฟรี10
มันอันนี้ไป
มันรำคาญใช่ไหม เพราะว่าจะอัปเดต อาทิตย์หน้า
ผสมสีไม่ถูกเลย สีเหลืองใส่อีกทีดิ สีเหลืองก็ยังพอมองเห็นอยู่ สีส้ม สีส้ม โอเคนะไหม โอเคไหมคะทุกคนอ่ะ ลองดู เสร็จแล้วเราก็ ลองดูสิ
คอร์สออนไลน์ราคาแค่ 100 บาท จะสอนอะไรบ้าง วันนี้นะคะ การเริ่มต้นออนไลน์จะไม่ยากอีกต่อไป แล้วคุณก็ไม่ต้องเสียเงินมากมายในการเรียนรู้ค่ะ ตัวพิชเองนะคะ ขายออนไลน์มานะคะ 3 ปีเต็ม แล้วก็มียอดขายเนี่ย 1 ปีหลังเนี่ยถึง 40 กว่าล้านบาทนะคะ วันนี้
เดี๋ยวนะคะทุกคน
ก่อนลำพันใช่ไหม
เดี๋ยวจะลองใส่เสียงเพลงดู
ไม่พันเจ็ดแล้ว พี่ต้องรอ
เสียงเพลงนะคะทุกคน
ยังไม่ครบเลย2,700
เสียงเอฟเฟกต์ มีไหม เบรกเบรก
พี่ตั้งแต่
ออนไลน์ราคาแค่100 บาทจะสอนอะไรบ้าง วันนี้นะคะ การเริ่มต้นออนไลน์จะไม่ยากอีกต่อไป แล้วคุณก็ไม่ต้องเสียเงินมากมายในการเรียนรู้ค่ะ ตัวพิชเองนะคะ ขายออนไลน์มานะคะ 3 ปีเต็ม แล้วก็มียอดขายเนี่ย 1 ปีหลังเนี่ยถึง 40 กว่าล้านบาทนะคะ วันนี้สิ่งที่พี่จะมาสอนคุณก็คือ 1 เรื่องการปั้นเพจนะคะ ให้ผลิตเงิน หลายๆคนสร้างเพจแต่ทำเงินไม่ได้ มีหลายเพจก็ไม่สำเร็จกับออนไลน์สักที วันนี้นะคะพี่จะเอาเคล็ดลับการสร้างเพจเงินล้านมาเฉลยบอกคุณในคอร์สนี้ค่ะ ข้อที่2นะคะ หลายๆคนโพสต์ไปแล้วไม่มีคนเข้าถึงนะคะ โพสต์ไปแล้วลูกค้าไม่เห็นเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าคุณใช้ภาพซ้ำๆใช้ภาพเก่าๆ หรือคุณแต่งภาพไม่น่าดึงดูดไม่น่าสนใจค่ะ วันที่2นะคะพี่จะมาสอนคุณแต่งภาพด้วยมือถือเครื่องเดียวแบบเรียกว่าเหมือนจ้างเอเจนซี่หรือจ้างมืออาชีพมาแต่งให้เลยล่ะค่ะ แล้ววันที่3นะคะ วันสุดท้ายพี่จะมาบอกคุณเรื่องการยิง ad โฆษณาผ่านมือถือเครื่องเดียวนะคะ หลายๆคนบอกว่าอยากทำออนไลน์แต่ไม่มีคอมนะคะ แล้วก็เรียกว่า ยังไม่มีคอมนะคะ แต่อยากทำออนไลน์จะยิง ad ได้ไหม พี่บอกเลยนะว่ามือถือเครื่องเดียวถ้าคุณรู้เทคนิคการยิง ad คุณก็เติบโตบนโลกออนไลน์ได้ค่ะ แล้วแถมฟรีนะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนในคลิปนี้เท่านั้นนะคะ แผนที่สู่ความสำเร็จบนออนไลน์ค่ะ พี่จะมาบอกคุณนะคะว่าทำยังไงให้คว้ารายได้กับออนไลน์ทำยังไงที่จะประสบความสำเร็จกับการขายออนไลน์ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ แค่100 บาทอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลเลยก็ได้ค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ บันทึกนะคะทุกคน ป๊อบ เราก็ export นะคะ แล้วก็รอเขาอัปโหลด export ง่วงมาก กาแฟเขาแช่เย็นให้มันยัง ขนมอ่ะ ระหว่างรออัปโหลดเราก็ไม่ต้องไปทำอะไรเขานะคะ ปล่อยให้เขาทำงานให้เสร็จนะคะ เรียบร้อยเห็นไหม เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ออกมาได้นะคะ เสร็จแล้วครูก็จะพาไปสอนนะคะ สอนทำ ภาพ ออกมาจากโปรเจกต์นี้เลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะมาสอนทำภาพต่อนะคะ ที่ PicsArt นะคะ มาที่ PicsArt นะคะ สอนทำภาพนะคะทุกคน วันนี้จะสอนทำภาพนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ตัวอย่างนะคะทุกคน ก็มีสองภาพ เอาภาพไหนภาพนี้ภาพนี้เห็นไหม ถ้าภาพนี้ก่อนไหม ภาพพาดหัวเนาะ สอนทำภาพพาดหัวนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะมาเลือกภาพก่อนอันดับแรกนะ สอนทำภาพพาดหัวก่อน ว้าว อยู่ข้างล่างเลยนะเนี่ย เพราะว่า นี่ค่ะ ได้แล้ว ภาพนี้ไหม เราก็จะใช้ขนาด ตัดขนาด1 ต่อ 1นะคะทุกคน เอาสี่เหลี่ยมนี่นะฮะ1 ต่อ 1เห็นไหม เราก็ติ๊กถูกไปนะคะ ติ๊กถูกเสร็จแล้วเราก็ ใส่ข้อความนะคะ
ตาดีชัด ตาดีชัด
เป็นเดือนแล้ว
สร้าง100 ล้าน
ไม่มีไอ้นี่บอก
อันนี้จะเป็น
มีปัญหาบอก ไอ้ที่ลูกบอก
พาดหัวนะคะ
ที่ลูกบอกของสัตว์อัตโนมัติ
ด้วยเงิน
เป็นนั้นเหรอ
น่าจะพรุ่งนี้
100 บาทนะคะ ด้วยเงิน100 บาท
สวิตช์ในจอจาจอจอ
ด้วยเงิน 100 บาทนะคะทุกคนเห็นไหม
ต้องเข้าไป จอจา จอจา
เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกไป
ถ้าถึงจอในดันเจี้ยน
เนี่ยเราก็จะพาดหัวตรงนี้เลย ทำภาพนะ
น้อง
เอาให้ตัวใหญ่ๆเลย
เปิดร้านนะ
ตัวใหญ่ๆหน่อยมันก็จะสวยเนาะ
นานมาก แต่ละครั้ง
เราก็ทำ
ช้ามาก
คุณแม่สวย เสร็จแล้วครูก็จะใส่ตัวหนังสือนะ ใส่สีค่ะ สีแดง
แต่กราฟิก มัน ไม่ค่อยชัด
แล้วก็ใส่ สีทองดีกว่า สีแดงไม่ได้แป๊บนึงนะคะทุกคน